แอนดรูเดินออกจากสำนักงานของเขาด้วยความโกรธที่เต็มหัวใจคำพูดของแฟนสาวที่ทำให้เขาเจ็บปวดยังคงวงเวียนอยู่ในหัวยิ่งเขาคิดถึงมันมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งรู้สึกไม่พอใจมากขึ้นเท่านั้นเขาเดินไปตามถนนเพื่อพยายามสงบสติอารมณ์แต่ดูเหมือนไม่มีอะไรช่วยได้เลยเมื่อรู้สึกหิวแอนดรูเห็นร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งและตัดสินใจว่าเข้าไปเขาสั่ง อาหารหวังว่ามันจะช่วยให้เขาสงบลงได้แต่เมื่อนั่งลงที่โต๊ะและจ้องมองอาหารเขากลับพบว่าเขาไม่ได้หิวจริงๆเขากินไปสองสามคำแต่ใจของเขายังคงย้อนกลับไปที่การทะเลาะกับแฟนสาวทำไมเธอ ถึงไม่เข้าใจเขาทำไมเธอต้องทำให้ทุกอย่างยากลำบากไปหมดเขากินอาหารเสร็จแต่ยังมีอาหารเหลืออยู่บนจาน ด้วยความวุ่นวายในใจแอนดรูลุกขึ้นและเดินออกจากร้านอาหารโดยลืมกระเป๋าสตางค์ไว้บนโต๊ะความคิดของเขายุ่งเหยิงเกินกว่าจะสังเกตเห็นไม่นานหลังจากที่เขาเดินออกไปเด็กสาวไร้บ้านชื่ออแมนดาเดินเข้ามาในร้านเธอไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วและภาพของอาหารที่เหลืออยู่ดึงดูดสายตาเธอเธอหิวมากจนแทบจะคิดอะไรไม่ออกกลิ่นของอาหารนั้นยั่วใจเกินไปอแมนดามองไปรอบๆและเห็นว่าไม่มีใครสนใจเธอเดินไปที่โต๊ะอย่างเงียบๆและนั่งลงสายตาของเธอจับจ้องที่จานอาหารเธอรู้ว่าไม่ควรทำแบบนี้แต่ความสิ้นหวังทำให้เธอตัดสินใจหยิบอาหาร และเริ่มกินโดยหวังว่าไม่มีใครจะเห็น ในขณะที่เธอกำลังกินคำแรกแอนดรูกลับเข้ามาในร้านเขานึกได้ว่าลืมกระเป๋าสตางค์ไว้และกลับมาเพื่อหยิบมันเมื่อเขาเห็นอแมนดานั่งที่ของเขากำลังกินอาหารของเขาเขาโกรธมากโดยไม่ทันคิดเขาตะโกนใส่เธอว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่เธอขโมยอาหารของฉันเหรออแมนดาตกใจเธอไม่คาดคิดว่าจะมีใครกลับมา เธอมองขึ้นไปที่แอนดรูด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกลัวฉันขอโทษเธอกระซิบฉันไม่ได้ตั้งใจจะขโมยฉันแค่หิวมากแต่แอนดรูไม่ฟังความโกรธของเครุนแรงเกินไปเขามองไม่เห็นความสิ้นหวังของเธอนั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัวเธอไม่มีสิทธิ์เอาของที่ไม่ใช่ของเธอเขากล่าวอแมนดาพยายามอธิบายว่าฉันไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วฉันไม่ได้ตั้งใจทำร้ายใครฉันแค่ต้องการอะไรกินแต่แอนดรูไม่สนใจเหตุผลของเธอเขาเห็นเพียงคนที่เอาอาหารของเขาไปโดยไม่ได้รับอนุญาตเขาไม่เข้าใจว่าใครระบางคนจะสิ้นหวังได้ขนาดนั้นเขาบอกให้เธอออกไปด้วยน้ำเสียงเย็นชาและแข็งกระด้างอแมนดาลุกขึ้นน้ำตาคลอในดวงตาเธอขอโทษอีกครั้งแต่แอนดรูไม่ตอบเขามองเธอเดินออกจากร้านด้วยความโกรธหลังจากเธอจากไปแอนดรูนั่งลงที่โต๊ะเขาหยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาแต่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อเขาคิดถึงสิ่งที่เพิ่ง เกิดขึ้นความรู้สึกผิดเล็กๆเริ่มก่อตัวขึ้นในใจบางทีเคอาจจะทำเกินไปบางทีเขาควรจะฟังเธอแต่แอนดรูหยิ่งเกินกว่าที่จะยอมรับว่าเขาอาจจะผิดเขาพยายามผลักความคิดนั้นออกไปแต่ภาพใบหน้าของอแมนดายังคงติดอยู่ในใจไม่ว่าเขาจะพยายามลืมแค่ไหนเขาก็ยังเห็นแววตาของเธอเมื่อเธอบอกว่าเธอหิว เมื่อแอนดรูกลับถึงบ้านเขายังคงรู้สึกหงุดหงิดคำพูดของแฟนสาวยังคงดังก้องอยู่ในหัวเขาหยิบโทรศัพท์และโทรหาเธอคิดว่าเธออาจจะสงบลงแล้วและพวกเขาจะสามารถเคลียร์เรื่องกันได้พวกเขาจะต้องไปงานปาร์ตี้ใหญ่ด้วยกันในวันรุ่งขึ้นและเขาไม่อยากให้มีดราม่าแต่เมื่อเธอรับสายน้ำเสียงของเธอเฉียบคมเธอไม่สนใจที่จะพูดถึงงานปาร์ตี้หรือแผนการใดๆแต่กลับบอกเรียกร้องเงินก้อนใหญ่หากเธอจะต้องไปงานนั้นกับเขาแอนดรูตกใจเขาเคยใจกว้างกับเธอมาโดยตลอดคอยดูแลให้เธอมีทุกอย่างที่ต้องการแต่การเรียกร้องเงินเพียงเพื่อไปงานปาร์ตี้มันรู้สึกผิด เขาถามว่าเธอต้องการเงินไปทำไมแต่เธอไม่ให้เหตุผลที่ชัดเจนเธอแค่ย้ำคำเรียกร้องและวางสาย ความหงุดหงิดเพิ่มขึ้นในตัวเขาเขาจะไม่ยอมจำนนเขาจะไม่จ่ายเงินเพียงเพื่อให้เธอยอมไปงานปาร์ตี้ด้วยแต่ตอนนี้เขามีปัญหาอื่นเขาไม่สามารถไปงานนั้นคนเดียวได้เพราะมันไม่ใช่งานที่คุณจะไปคนเดียวเขาต้องมีคนไปด้วยและเขาต้องหาทางแก้ไขอย่างรวดเร็วขณะนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นไอเดียหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวอแมนดาเด็กสาวไร้บ้านเธออาจจะไม่มีอะไรมากแต่เขาจำได้ว่าเธอสวยแค่ไหนแม้จะเต็มไปด้วยฝุ่นและความยากลำบากของชีวิตบนท้องถนนความงามของเธอก็ยังเปล่งประกาย ถ้าเธอแต่งตัวดีๆสักหน่อยเธอจะเป็นคู่เดทที่สมบูรณ์แบบสำหรับงานปาร์ตี้ไอเดียนี้อาจดูบ้าในตอนแรกแต่ยิ่งเขาคิดมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งสมเหตุสมผล เช้าวันรุ่งขึ้นแอนดรูแต่งตัวและออกไปตามหาแมนดาเขาไม่แน่ใจว่าเธอจะยังอยู่ที่เดิมหรือไม่แต่เขาต้องลองเขาค้นหาอยู่พักหนึ่งสแกนถนนที่เขาเคยเห็นเธอในที่สุดเขาก็พบเธอนั่งอยู่ที่มุมถนนที่เธอมักจะขอเงินใบหน้าของเธอดูเหนื่อยล้าเสื้อผ้าขาดวิ่นจากชีวิตบนท้องถนนแต่เธอยังอยู่ที่นั่นเมื่อแอนดรูเข้าใกล้อแมนดาสังเกตเห็นเขาสีหน้าของเธอเปลี่ยนทันทีเธอดูโกรธจำได้ถึงการเผชิญหน้าครั้งล่าสุดดวงตาของเธอหรี่ลงเมื่อเขาเข้ามาใกล้ไม่มีรอยยิ้มไม่มีการต้อนรับเธอไม่อยากเจอเขาอีกหลังจากที่เขาปฏิบัติกับเอ ทออย่างนั้น แอนดรูยืนอยู่ตรงหน้าเธอรู้ว่านี่จะไม่ง่ายเขาขอโทษอย่างรวดเร็วสำหรับพฤติกรรมของเขาพยายามอธิบายว่าเขากำลังอารมณ์เสียและจัดการสถานการณ์ได้ไม่ดีอแมนดาไม่สนใจคำขอโทษของเขาดวงตาของเธอยังคงเย็นชาเต็มไปด้วยความไม่ไว้ใจเธอถามเขาว่ามาทำอะไรที่นี่คาดหวังว่าไม่มีอะไรดีแอนดรูสูดลมหายใจและเล่าทุกอย่างเขาอธิบายว่าแฟนสาวของเขาปฏิเสธที่จะไปงานปาร์ตี้ด้วยและตอนนี้เขาต้องการคนไปด้วยเขากล่าวถึงความสวยของอแมนดาและบอกว่าถ้าเตรียมตัวสักหน่อยเธอจะเหมาะสมกับงานนี้อย่างมากอแมนดาคิดว่าไอเดียนี้น่าขำเธอหัวเราะและส่ายหัวเธอไม่อยากเชื่อว่าเขาจะมาขออะไรแบบนี้หลังจากที่ตะคอกใส่เธอเมื่อวันก่อนการที่เด็กสาวไร้บ้านจะไปงานปาร์ตี้หรูดูเป็นเรื่องไร้สาระอแมนดาปฏิเสธทันทีเธอไม่สนใจช่วยเขาและแน่นอนว่าเธอไม่ไว้ใจเขาหลังจากการพบกันครั้งล่าสุดแอนดรูเห็นว่าเขาไม่สามารถโน้มน้าวเธอได้ง่ายๆจึงลองวิธีอื่นเขาบอกว่าเขายินดีจ่ายเงินและบอกจำนวนเงินที่มากจนทำให้อแมนดาหยุดคิดชั่วขณะเงินที่เขาเสนอให้มากกว่าที่เธอเคยฝันถึงมันจะเปลี่ยนสถานการณ์ของเธอได้ชั่วขณะหนึ่ง ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังลังเลการไปงานปาร์ตี้กับคนที่ปฏิบัติกับเธอไม่ดีมันไม่น่าสบายใจเธอไม่ไว้ใจเขาและไม่อยากรู้สึกเหมือนติดหนี้เขาแต่เงินนั้นมากเกินกว่าจะปฏิเสธได้มันจะช่วยให้เธอออกจากชีวิตบนถนนนอได้สักพักซื้ออาหารหรือแม้แต่ที่พักชั่วคราวหลังจากหยุดคิดอยู่นานอแมนดาก็ตกลงเธอบอกชัดเจนว่าเธอทำเพื่อเงินเท่านั้นไม่ใช่เพื่อช่วยแอนดรูหรือเป็นคู่เดทของเขามันเป็นเรื่องธุรกิจไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นแอนดรูพยักหน้ารู้สึกโล่งใจที่เธอยอมตกลงแผนการเริ่มต้นขึ้นและตอนนี้ทั้งสองต้องเตรียมตัวสำหรับ หาณปาร์ตี้อแมนดายืนหน้ากระจกรู้สึกทึ่งกับการเปลี่ยนแปลงของตัวเองชุดที่แอนดรูซื้อให้เธอนั้นสง่างามเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้สวมใส่ผมของเธอถูกจัดแต่งอย่างเรียบร้อยและใบหน้าของเธอดูเปล่งปลั่งหลังจากล้างหน้าและแต่งหน้าเล็กน้อยเธอแทบจำตัวเองไม่ได้เมื่อแอนดรูมาถึงเพื่อรับเธอเขาต้องหยุดชะงักเมื่อเห็นเธอชั่วขณะหนึ่งเขาไม่พูดอะไรแค่จ้องมองเธอด้วยความไม่เชื่อเธอดูสวยงามเกินกว่าที่เขาคาดไว้ เมื่อทั้งสองมาถึงงานปาร์ตี้สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่พวกเขาผู้คนกระซิบกระซาบเมื่ออแมนดาเดินผ่านไม่เชื่อว่าผู้หญิงที่สวยขนาดนี้จะมากับแอนดรูอแมนดารู้สึกถึงความสนใจเธอเชิดหน้าเดินอย่างมั่นใจแม้ว่าเธอจะไม่คุ้นเคยกับงานแบบนี้แต่เธอก็ดูเหมาะสมกับบทบาทนี้ตลอดทั้งคืนแขกในงานเข้ามาถามแม่แอนดรูว่าเดทสุดสวยของเขาเป็นใครเขายิ้มปิดบังความจริงไว้แค่แนะนำเธอว่าอแมนดาอแมนดายังคงสงบสุภาพและมีเสน่ห์แม้ว่าภายในใจเธอจะยังรู้สึกไม่เชื่อว่าเธอกำลังอยู่ในงานปาร์ตี้สุดหรูกับคนที่มีทุกอย่าง เมื่องานเลิกแอนดรูหันไปขอบคุณอแมนดาที่ทำให้ทุกอย่างราบรื่นเขารู้ว่าถ้าไม่มีเธอค่ำคืนนี้คงพังพินาศเขาหยิบเงินที่สัญญาไว้เงินก้อนใหญ่และยื่นให้เธออแมนดารับเงินนั้นรู้ว่ามันมากกว่าที่เธอเคยมีเธอขอบคุณเขาและเดินจากไปแอนดรูกลับถึงบ้านด้วยความโล่งใจที่ค่ำคืนนี้จบลงแต่เมื่อเขาเปิดประตูพ่อของเขากำลังรออยู่พ่อของเขาเป็นชายหัวโบราณเข้มงวดเรื่องครอบครัวโดยไม่เสียเวลาพ่อของเขาบอกว่าเขาต้องหาผู้หญิงมาแต่งงานและจนกว่าแอนดรูจะพาผู้หญิงกลับบ้านเขาจะไม่ยกบริษัทครอบครัวให้แอนดรูตกใจ เขาไม่เคยคาดคิดว่าพ่อจะตั้งเงื่อนไขแบบนี้ แอนดรูนั่งลงความคิดของเขาเต็มไปด้วยภาพใบหน้าของอแมนดาโดยไม่ลังเลเขาหยิบโทรศัพท์และโทรหาแมนดาเธอแปลกใจที่ได้ยินจากเขาอีกครั้งคิดว่าข้อตกลงของพวกเขาจบลงแล้วเขาอธิบายสถานการณ์อย่างรวดเร็วว่าเขาต้องการให้เธอแกล้งเป็นคู่หมั้นของเขาและเสนอเงินจำนวนมากกว่าครั้งก่อนสัญญาว่าจะดูแลเธออย่างดีระวอมาถึงเช่าอพาร์ตเมนต์ให้เธอเพื่อที่เธอจะได้ไม่ต้องใช้ชีวิตบนถนนอีกต่อไปอแมนดาคิดถึงข้อเสนอนี้มันน่าดึงดูดเธอเพิ่งเริ่มรู้สึกดีที่มีเงินอยู่ในมือและตอนนี้แอนดรูเสนอให้มากขึ้นการมีที่อยู่อาศัยไม่ต้อง ขอเงินบนถนนเป็นสิ่งที่ยากจะปฏิเสธเธอตกลงช่วยเขาอีกครั้ง ด้วยข้อตกลงใหม่อแมนดาเตรียมตัวสำหรับขั้นตอนต่อไปแอนดรูจัดการทุกอย่างให้เธอตั้งแต่อพาร์ตเมนต์ไปจนถึงเงินที่เธอจะได้รับสิ่งที่เธอต้องทำคือแสดงบทบาทของเธอวันเวลาผ่านไปและถึงเวลาให้แอนดรูแนะนำอแมนดาให้ครอบครัวรู้จักความกดดันหนักหน่วงถ้าพ่อของเขาไม่เชื่อในความสัมพันธ์นี้เขาอาจสูญเสียทุกอย่างแต่เขามั่นใจว่าอแมนดาจะทำหน้าที่ของเธอได้ดีอแมนดาซึ่งตอนนี้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่สะดวกสบายเตรียมตัวอย่างระมัดระวังเธอรู้ว่านี่คือโอกาสของเธอที่จะหลุดพ้นจากชีวิตบนถนน เมื่อแอนดรูและอแมนดามาถึงคฤหาสน์ครอบครัวที่ยิ่งใหญ่พ่อของแอนดรูรออยู่ในห้องนั่งเล่นสุดหรูดวงตาของเขาคมกริบจับจ้องแมนดาทันทีเขาสงสัยเมื่อแอนดรูบอกว่าจะพาคนมาที่บ้านแต่เมื่อถึงเวลาเขากลับอยากรู้ว่าใครคือผู้หญิงลึกลับคนนี้อแมนดาก้าวไปข้างหน้าด้วยท่าทางที่ดึงดูดความสนใจเธอทักทายพ่อของแอนดรูอย่างสุภาพน้ำเสียงของเธอสงบและมั่นใจเธอพูดถึงบ้านอย่างชื่นชมและแสดงความรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้พบครอบครัวทุกคำพูดถูกเลือกอย่างระมัดระวังทุกการเคลื่อนไหวสมบูรณ์แบบพ่อของแอนดรูมองเธออย่างใกล้ ชิดแต่เมื่อเธอพูดต่อสีหน้าสงสัยของเขาค่อยๆผ่อนคลาย เขาฟังอย่างตั้งใจเมื่อเธอตอบคำถามของเขาด้วยความฉลาดและสง่างามอแมนดาพูดถึงภูมิหลังของเธออย่างระมัดระวังสร้างเรื่องราวที่สอดคล้องกับสิ่งที่แอนดรูบอกไว้เธอไม่ได้พยายามเกินไปที่จะทำให้ประทับใจแต่เสน่ห์ตามธรรมชาติของเธอนั้นไม่อาจปฏิเสธได้ไม่นานพ่อของแอนดรูก็หลงไหลในตัวเธอวิธีที่เธอวางตัวการพูดของเธอทุกอย่างดูเหมือนจริงใจเขาคาดหวังว่าจะเจอผู้หญิงที่ตื้นเขินหรือวัตถุนิยมแต่กลับพบผู้หญิงที่ดูรอบคอบและใจดีเขาประทับใจซึ่งเป็นสิ่งที่แอนดรูไม่เคยเห็นในพ่อของเขามานาน เมื่อถึงสิ้นสุดค่ำคืนพ่อของแอนดรูเชื่อมั่นในตัวอแมนดาอย่างเต็มที่เขาแม้แต่ดึงแอนดรูไปคุยส่วนตัวบอกว่าเขาคิดว่าอแมนดาคือผู้หญิงที่เขาหวังให้ลูกชายแต่งงานด้วยเขาชื่นชมความฉลาดความสวยและที่สำคัญคือความสงบของเธอแอนดรูรู้สึกโล่งใจแต่ก็แปลกใจที่ทุกอย่างพลิกผันเร็วขนาดนี้พ่อของเขาซึ่งมักจะไม่พอใจง่ายๆกลับหลงรักอแมนดาเกือบจะทันทีความกดดันของค่ำคืนนี้ลดลงและทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามแผน อแมนดาทำบทบาทของเธอได้อย่างสมบูรณ์แบบตลอดทั้งคืนเธอหัวเราะในจังหวะที่เหมาะสมชมแม่ของแอนดรูและเล่าเรื่องที่ทำให้พ่อของแอนดรูหัวเราะซึ่งเป็นเสียงที่หาได้ยากในบ้านนี้เมื่อถึงเวลากลับทุกคนเห็นได้ชัดว่าอแมนดาทิ้งความประทับใจไว้เมื่อพวกเขาขับรถออกจากคฤหาสน์แอนดรูอดไม่ได้ที่จะมองไปที่อแมนดาที่นั่งข้างๆเธอทำได้เกินกว่าที่เขาคาดหวังและเป็นครั้งแรกที่เขารู้ว่าเธอไม่ใช่แค่เด็กสาวไร้บ้านที่เล่นบทบาทมีบางอย่างที่ลึกซึ้งในตัวเธอซึ่งเขาไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อมาถึงอพาร์ตเมนต์ของอแมนดาแอนดรูรู้สึกว่าต้องเคลียร์บางอย่างเขามองเธออย่างจริงจังขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือเขายอมรับว่าเธอเล่นบทบาทได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่แล้วเขาก็สูดลมหายใจลึกและบอกสิ่งที่เธอต้องรู้ว่าเขาไม่มีใจให้เธอเขาขอบคุณสำหรับสิ่งที่เธอทำเพื่อเขาและครอบครัวแต่ระหว่างพวกเขาไม่มีอะไรโรแมนติกมันเป็นแค่ธุรกิจอแมนดาไม่สะทกสะท้านเธอบอกว่าเธอไม่สนใจความรักไม่ใช่เหตุผลที่เธอทำเธอแค่ต้องการเงินและเธอไม่มีใจให้เขาเช่นกันเธอทำเพื่อหนีจากชีวิตบนถนนเท่านั้นแอนดรูพยักหน้ารู้สึกโล่งงใจที่ทั้งสองเข้าใจตรงกันเขากลัวว่าสถานการณ์จะซับซ้อนแต่ความสงบของอแมนดาทำให้เขามั่นใจ ไม่กี่วันต่อมาพ่อของแอนดรูโทรหาเขาเขาต้องการให้อแมนดาใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ที่บ้านพ่อของเขาเริ่มหลงรักอแมนดามากกว่าที่แอนดรูคาดไว้อแมนดาทำให้เขาประทับใจอย่างมากและตอนนี้เขาอยากรู้จักเธอมากขึ้นแอนดรูรู้สึกหนักใจเพราะการรักษาการแสดงนี้เริ่มซับซ้อนแต่เขาไม่มีทางเลือกการยอมรับจากพ่อคือทุกสิ่งเมื่อเขาแจ้งอแมนดาเกี่ยวกับคำเชิญเธอตะโกนโดยไม่ลังเลเงินเพิ่มและเวลาในบ้านที่สะดวกสบายคือเหตุผลที่เพียงพอเธอเก็บกระเป๋าใบเล็กและแต่งตัวให้ดีที่สุดเมื่อแอนดรูมารับ เมื่อมาถึงคฤหาสน์ครอบครัวพ่อของแอนดรูต้อนรับอแมนดาด้วยอ้อมแขนเขาดูตื่นเต้นที่ได้เจอเธออีกครั้งปฏิบัติกับเธอเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาชมเธอไม่หยุดบอกว่าเขาชื่นชมความสง่างามและความฉลาดของเธออแมนดายิ้มอย่างสุภาพรักษาการแสดงไว้แต่แม่ของแอนดรูไม่ยอมง่ายๆตั้งแต่ที่อแมนดาเดินเข้ามาดวงตาของแม่จับจ้องทุกการเคลื่อนไหวเธอสงสัยแม้จะอธิบายไม่ได้ว่าทำไมเธอรู้สึกเหมือนเคยเห็นอแมนดามาก่อนแต่จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่และเรื่องราวที่แอนดรูเล่าเกี่ยวกับการพบกันของพวกเขาดูเหมือนเร็วเกินไป สะดวกเกินไป ตลอดสุดสัปดาห์พ่อของแอนดรูยิ่งหลงรักอแมนดามากขึ้นเขาชอบที่เธอพูดเก่งใจดีกับทุกคนและดูเหมือนเข้าใจครอบครัวได้ดีเขาจะดึงแอนดรูไปคุยส่วนตัวชมว่าอแมนดายอดเยี่ยมแค่ไหนและบอกว่าแอนดรูโชคดีที่เจอผู้หญิงที่วิเศษเช่นนี้แอนดรูฝืนยิ้มทุกครั้งโดยรู้ความจริงแต่พูดอะไรไม่ได้อแมนดาพยายามกลมกลืนเธอคุยกับพ่อของแอนดรูหัวเราะกับมุกของเขาและสร้างความประทับใจให้แขกที่มาเยือนในช่วงสุดสัปดาห์แต่ทุกครั้งที่มองไปยังแม่ของแอนดรูเธอรู้สึกถึงความเย็นชาในสายตาความตึงเครียดนั้นชัดเจน คืนนั้นเมื่อทั้งสองอยู่ตามลำพังอแมนดาพูดถึงเรื่องนี้กับแอนดรูเธอบอกว่าเธอคิดว่าแม่ของเขาไม่ชอบเธอมีบางอย่างในสายตาของแม่ที่ไม่ปกติแอนดรูถอนหายใจรู้จักนิสัยแม่ของเขาดีเขาบอกให้อแมนดาไม่ต้องกังวลแม่ของเขาอาจจะเรื่องมากบ้างแต่ทั้งหมดนี้เป็นแค่ชั่วคราวพวกเขาต้องรักษาการแสดงไว้อีกสักพักและเมื่อบริษัทตกเป็นของเขาทุกอย่างจะเรียบร้อยเขาสัญญาว่าจะหาทางออกที่สมบูรณ์แบบอแมนดาพยักหน้าแต่ไม่มั่นใจเต็มที่เธอรู้ว่าแม่ของแอนดรูไม่ใช่คนโง่ถ้าเธอยังคงขุดคุ้ยความจริงจะถูกเปิดเผยในไม่ช้าแต่ต่อ วันนี้เธอจะยึดตามแผนเงินนั้นดีเกินกว่าที่จะเดินจากไปและเธอมาไกลเกินกว่าที่จะถอย สุดสัปดาห์จบลงด้วยพ่อของแอนดรูที่มั่นใจมากกว่าที่เคยว่าอแมนดาคือผู้หญิงที่เหมาะสมกับลูกชายเขาเริ่มพูดถึงแผนการแต่งงานบอกแอนดรูว่าเขารอไม่ไหวที่จะเห็นทั้งสองแต่งงานและสร้างครอบครัวแอนดรูติดอยู่ในคำโกหกของตัวเองได้แต่ยิ้มและพยักหน้ารู้ว่าเขาใกล้จะหมดเวลาในการหาทางออกที่ดีกว่าขณะที่ขับรถกลับไปยังอพาร์ตเมนต์ของอแมนดาความหนักหน่วงของสถานการณ์เริ่มกดดันเขาเขารู้ว่าเขาไม่สามารถรักษาการแสดงนี้ไปได้ตลอด พ่อของเขาคาดหวังถึงการแต่งงานแม่ของเขายิ่งสงสัยมากขึ้นและอแมนดาแม้จะเล่นบทบาทได้ดี ก็ไม่ใช่คนที่เขาจะพึ่งพาได้ในระยะยาวเขาต้องหาทางแก้ไขก่อนที่ทุกอย่างจะพังทลายอแมนดาในทางกลับกันกำลังนับเงินในหัวคิดว่าเธอจะได้เงินมากแค่ไหนจากข้อตกลงนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะพังลงโมนิก้าแฟนสาวของแอนดรูเริ่มสงสัยในตัวแอนดรูในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเขาดูห่างเหินไม่รับโทรศัพท์เหมือนก่อนและข้อแก้ตัวที่เขาให้เมื่อไม่เจอกันตามปกตินั้นยิ่งดูไร้สาระเธอรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติหลังจากได้ยินว่าแอนดรูใช้เวลากับอแมนดาเธอตัดสินใจสืบหาความจริงไม่นานเธอก็พบว่าอแมนดาคือเด็กสาวไร้บ้านที่แอนดรูตะคอกใส่บนถนนเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนทุกอย่างเริ่มลงตัวและโมนิก้าตระหนักว่าแอนดรู และอแมนดาวางแผนทั้งหมดนี้ ด้วยความโกรธและรู้สึกถูกหักหลังโมนิก้าไปที่อพาร์ตเมนต์ของอแมนดาเธอเคาะประตูและเมื่ออแมนดาเปิดเธอเจอกับความโกรธของโมนิก้าโมนิก้าบอกให้อแมนดาออกไปจากแอนดรูอ้างว่าแอนดรูเป็นแฟนของเธอไม่ใช่ของอแมนดาและอแมนดาไม่มีสิทธิ์อยู่กับเขาอแมนดาไม่หวั่นไหวเธอมองโมนิก้าด้วยรอยยิ้มเยาะเหมือนกับว่าเธอพบว่าสถานการณ์นี้ตลกเธอยืนที่ประตูแขนกอดอกและฟังโมนิก้าพูดจบอแมนดายักไหล่และบอกว่าเธอไม่ไปไหนเธอด่าโมนิก้าว่าสิ้นหวังและน่าสมเพชที่ยึดติดกับผู้ชายที่ไม่สนใจเธออีกต่อไปอแมนดาเตือนโมนิก้าว่าเธอคือคอ นอที่แอนดรูเลือกพาไปที่บ้านไม่ใช่โมนิก้า โมนิก้าอับอายและรู้สึกพ่ายแพ้ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องจากไปเธอมาด้วยหวังว่าจะข่มขู่ให้อแมนดาหนีไปแต่กลับต้องจากไปด้วยความรู้สึกพ่ายแพ้อย่างไรก็ตามเธอยังไม่ยอมแพ้เมื่อกลับถึงบ้านเธอวางแผนใหม่ถ้าเธอไม่สามารถกำจัดอแมนดาได้โดยตรงเธอจะใช้แม่ของแอนดรูทำแทนเช้าวันรุ่งขึ้นโมนิก้าโทรหาแม่ของแอนดรูเธอเล่าทุกอย่างว่าแอนดรูและอแมนดาโกหกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขาอแมนดาเป็นเด็กกำพร้าที่ไร้บ้านและทั้งหมดนี้เป็นแผนเพื่อเอาชนะใจพ่อของแอนดรูเธอเน้นว่าอแมนดามาจากพื้นเพยากจนซึ่งเธอรู้ว่าจะ พาทำให้แม่ของแอนดรูโกรธมากกว่าสิ่งใด เมื่อแม่ของแอนดรูได้ยินข่าวนี้เธอโกรธจากความคิดที่ลูกชายของเธอจะแต่งงานกับคนจากพื้นเพยากจนทำให้เธอรังเกียจ เธอเชื่อมาโดยตลอดว่าแอนดรูควรแต่งงานกับคนจากครอบครัวที่ร่ำรวยมีสถานะทางสังคมสูงเช่นเดียวกับครอบครัวของเธอคนจนในสายตาของเธอคือคนที่ต่ำกว่าพวกเขาไม่มีวันเข้าใจชีวิตที่ครอบครัวของเธอใช้และเธอไม่ต้องการให้ลูกชายของเธอผูกพันกับคนอย่างอแมนดาความโกรธและความผิดหวังของเธอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเธอไม่เคยชอบอแมนดาตั้งแต่แรกรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลและตอนนี้ข้อมูลใหม่นี้ยืนยันความสงสัยของเธอ แม่ของแอนดรูนั่งในห้องนั่งเล่นสุดหรูจับโทรศัพท์แน่นขณะที่โมนิก้ายังคงเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับอดีตของอแมนดาเมื่อการสนทนาจบลงเธอตัดสินใจแล้วว่าเธอจะไม่ยอมให้ลูกชายแต่งงานกับเด็กสาวยากจนอย่างอแมนดาไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามสำหรับเธอนี่ไม่ใช่แค่เรื่องความรักหรือความรู้สึกแต่เป็นเรื่องการปกป้องสถานะและมรดกของคอระอบครัวโมนิก้าวางสายด้วยความพึงพอใจเธอรู้ว่าแม่ของแอนดรูจะจัดการอแมนดาต่อจากนี้ในใจของเธอเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่อแมนดาจะหายไปและแอนดรูจะกลับมาหาเธอซึ่งเป็นที่ที่เขาควรอยู่ ในขณะเดียวกันแม่ของแอนดรูไม่รอช้าเธอเริ่มวางแผนว่าจะเผชิญหน้ากับลูกชายและเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับอแมนดาให้ครอบครัวรู้ในสายตาของเธอการตัดสินใจของแอนดรูที่เลือกอแมนดาคือความผิดพลาดที่โง่เขลาและเธอตั้งใจจะแก้ไขมันความคิดที่ลูกชายของเธอจะผูกพันกับเด็กกำพร้าจากท้องถนนนั้นรับไม่ได้ แอนดรูกำลังนั่งอยู่ในสำนักงานเมื่อแม่ของเขาเดินเข้ามาด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธเธอไม่เสียเวลาเธอเผชิญหน้ากับเขาเกี่ยวกับอแมนดาทันทีขณะที่เธอเริ่มพูดแอนดรูรู้ทันทีว่าโมนิก้าบอกทุกอย่างแม่ของเขาโกรธจัดเธอเรียกร้องให้รู้ว่าทำไมเขาถึงโกหกครอบครัวและทำไมเขาถึงคิดจะแต่งงานกับเด็กกำพร้าที่ไร้บ้านแอนดรูรู้ว่าเขาถูกจับได้ จึงลุกขึ้นและพยายามทำให้เธอสงบลงเขาขอร้องให้เธอไม่บอกพ่อเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาอธิบายว่าทั้งหมดนี้เป็นแค่แผนที่เขาคิดขึ้นเพื่อให้ได้การยอมรับจากพ่อ เขายืนยันว่าเขาไม่มีใจให้อแมนดาและเมื่อบริษัทตกเป็นของเขาอแมนดาจะหายไปเขาสัญญาว่ามันเป็นแค่การแสดงเพื่อหลอกพ่อไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น แต่แม่ของเขาไม่เชื่อเธอบอกว่าเธอไม่เชื่อเขาเธอเห็นวิธีที่เขามองอแมนดาสังเกตว่าเขาอยู่ด้วยกันมากแค่ไหนและดวงตาของเขาอ่อนโยนลงเมื่อเธออยู่ใกล้ไม่มีทางที่นี้จะเป็นแค่การแสดงแม่ของเขามั่นใจว่าเขามีใจให้อแมนดาแม้ว่าเขาจะไม่ยอมรับก็ตามแอนดรูพยายามปฏิเสธแต่แม่ของเขาส่ายหัวเธอฉลาดเกินไปสำหรับเรื่องนั้นเธอเตือนเขาว่าครอบครัวลงทุนกับอนาคตของเขาไปมากแค่ไหนเธอไม่ได้เลี้ยงเขาให้มาแต่งงานกับคนจากท้องถนนคนที่ไม่มีครอบครัวเงินหรือสถานะเธอจะไม่ยอมให้ความพยายามของครอบครัวสูญเปล่าเพียงเพราะเด็กสา ว่าคนหนึ่งพ่อของเขาจะไม่มีวันยอมรับถ้าเขารู้ความจริง แอนดรูถอนหายใจรู้สึกเหมือนถูกต้อนจนมุมเขารู้ว่าแม่ของเขาจะไม่ยอมปล่อยง่ายๆแต่เขาก็รู้ว่าอแมนดาคือส่วนสำคัญของแผนและถ้าพ่อของเขารู้ความจริงทุกอย่างจะพังทลายเมื่อแม่ของเขาออกจากห้องแอนดรูนั่งลงความคิดของเขาวงเวียนเขาต้องหาทางแก้ไขก่อนที่สถานการณ์จะควบคุมไม่ได้แผนนี้ได้ผลมาจนถึงตอนนี้แต่ตอนนี้มันเริ่มคลายออก เมื่อแม่ของแอนดรูกลับถึงบ้านความโกรธของเธอปรากฏชัดบนใบหน้าเธอเดินเข้าห้องนั่งเล่นที่พ่อของแอนดรูกำลังอ่านหนังสือพิมพ์อายุโดยไม่รอช้าเธอเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตของอแมนดาว่าแอนดรูโกครอบครัวและหลอกให้ทุกคนคิดว่าเขามีความสัมพันธ์จริงจังกับเธอเธอคาดหวังว่าสามีจะโกรธเหมือนเธอหรืออาจจะมากกว่านั้นแต่ที่น่าประหลาดใจเขาวางหนังสือพิมพ์ลงมองเธอและตอบอย่างสงบว่าเขาไม่สนใจ แม่ของแอนดรูชะงักด้วยความไม่เชื่อเธอไม่เข้าใจว่าสามีจะสงบได้อย่างไรเขาอธิบายว่าเขาชอบอแมนดาอยู่แล้วเขาไม่สนว่าเธอจะยากจนในความเป็นจริงเขาชอบที่เธอมีพื้นเพที่เรียบง่ายสิ่งที่สำคัญสำหรับเขาคือเธอเป็นคนใจดีและให้เกียรติสิ่งเดียวที่ทำให้เขาผิดหวังคือความไม่ซื่อสัตย์ของแอนดรูเขาไม่พอใจที่แอนดรูโกหกเกี่ยวกับความสัมพันธ์โดยแกล้งทำเป็นว่ามันจริงจังกว่าที่เป็นจริงนอกจากนั้นเขาไม่มีปัญหากับอแมนดาเลยแม่ของแอนดรูนิ่งเงียบเธอคาดหวังให้สามีโกรธเหมือนเธอแต่เขากลับยอมรับได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากครู่หนึ่งเธอนั่งลงพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เขาพูดพ่อของแอนดรูหยิบโทรศัพท์และโทรหาแอนดรูขอให้เขามาที่บ้านเมื่อแอนดรูมาถึงเขาดูตึงเครียดรู้ว่านี่น่าจะเกี่ยวกับอแมนดาเขานั่งลงต่อหน้าพ่อแม่เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ที่น่าประหลาดใจพ่อของเขาพูดอย่างสงบเขายอมรับว่าเขาเจ็บปวดกับการโกหกแต่เขาอยากรู้ความจริงตอนนี้แอนดรูลังเลชั่วขณะจากนั้นเขาสารภาพเขาบอกว่าตอนแรกเขาไม่ชอบอแมนดาทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนเพื่อให้ได้การยอมรับจากพ่อและได้บริษัทแต่เมื่อเวลาผ่านนอกไปบางอย่างเปลี่ยนไปยิ่งเขาใช้เวลากับอแมนดาเขายิ่งรู้ว่าเธอพิเศษแค่ไหนเขากลัวที่จะยอมรับแต่ตอนนี้เขารักเธอเขาไม่รู้จะบอกเธออย่างไรโดยเฉพาะหลังจากทุกอย่างที่เกิดขึ้น พ่อของแอนดรูยิ้มและบอกให้แอนดรูบอกความรู้สึกที่แท้จริงกับอแมนดาเขาเตือนแอนดรูว่าบางครั้งคนที่ไม่คาดคิดอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้พ่อของเขาสนับสนุนให้เขาเสี่ยงโดยบอกว่าอแมนดาอาจรู้สึกเหมือนกันแอนดรูประหลาดใจกับการสนับสนุนของพ่อและตัดสินใจทำตามคำแนะนำวันรุ่งขึ้นแอนดรูไปหาอแมนดาหัวใจของเขาเต้นแรงเมื่อเข้าใกล้อพาร์ตเมนต์ของเธอเขาไม่แน่ใจว่าเธอจะตอบสนองอย่างไรแต่เขารู้ว่าเขาจะซ่อนความรู้สึกไม่ได้อีกต่อไป เมื่ออแมนดาเปิดประตูแอนดรูสึกประหม่ามากเขานั่งลงและหลังจากสูดลมหายใจลึกเขาเล่าทุกอย่างเขาอธิบายว่าเขาตกหลุมรักเธออย่างไรโดยไม่คาดคิดและเธอมีความหมายต่อเขามากแค่ไหนอแมนดาฟังอย่างเงียบๆและเมื่อแอนดรูพูดเธอยิ้มด้วยความประหลาดใจของเขาเธอบอกว่าเธอก็รักเขาตั้งแต่วันที่ไปงานปาร์ตี้ด้วยกันเธอรอให้เขาพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่อยากกดดันการได้ยินคำพูดของเธอทำให้แอนดรูเต็มไปด้วยความสุขทันทีนั้นแอนดรูขอแมนดาแต่งงานและโดยไม่ลังเลเธอยอมรับทั้งสองรู้สึกถึงความสุขที่ถาโถมเข้ามารู้ว่า หาความรักของพวกเขาเป็นของจริง ในขณะเดียวกันโมนิก้ายังคงมุ่งมั่นที่จะทำลายแอนดรูและอแมนดาเมื่อได้ยินเกี่ยวกับการขอแต่งงานของแอนดรูเธอไม่อยากเชื่อเธอโกรธจัดและไปหาแม่ของแอนดรูอีกครั้งหวังว่าจะทำให้เธอต่อต้านอแมนดาครั้งสุดท้ายโมนิก้าพูดถึงว่าอแมนดาไม่คู่ควรกับแอนดรูอย่างไรเธอเป็นแค่เด็กกำพร้าที่ยากจนไม่เหมาะกับครอบครัวของพวกเขาแต่ครั้งนี้แม่ของแอนดรูไม่หวั่นไหวเธอมองโมนิก้าตรงๆและบอกว่าเธอต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกชายและตอนนี้สิ่งที่ดีที่สุดคืออแมนดา เธอเห็นว่าอแมนดาทำให้แอนดรูมีความสุขแค่ไหนใบหน้าของเขาเปล่งประกายเมื่ออยู่กับเธออแมนดาชนะใจเธอและตอนนี้เธอสนับสนุนความสัมพันธ์ของทั้งสองอย่างเต็มที่โมนิก้าตกตะลึงและอับอายไม่มีทางเลือกนอกจากต้องจากไป หนึ่งสัปดาห์ต่อมาโมนิก้าทนความอับอายที่เสียแอนดรูและความล้มเหลวในการทำลายความสุขของเขาไม่ได้เธอเก็บกระเป๋าและออกจากประเทศ เธอรับมือกับความอับอายที่ถูกแทนที่โดยอแมนดาซึ่งเธอคิดว่าต่ำต้อยกว่าไม่ได้โมนิก้าขึ้นเครื่องบินไปยุโรปหวังจะเริ่มต้นใหม่แต่ลึกๆแล้วเธอเต็มไปด้วยความเสียใจเธอพยายามทุกอย่างเพื่อดึงแอนดรูกลับมาแต่ไม่มีอะไรได้ผล ตอนนี้เธอต้องยอมรับความพ่ายแพ้และจากไปอย่างอัปยศ